นานมาแล้วยังมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองวิวันทก เมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่เจ้าผู้ปกครองเมืองเป็นผู้หญิง นางมีชื่อว่าพระนางวิกา พระนางวิกานั้นเป็นที่รักของชาวบ้านชาวเมืองอย่างที่สุด เพราะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่บ้านเมืองและดูแลประชาชนได้เป็นอย่างดี ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพระนางวิกาก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนักหรอก แต่พระนางมีสมองอันชาญฉลาด รู้จักการบริหารบ้านเมือง โดยที่ตัวเองไม่ต้องลำบากลำบนอะไรเลย พระนางแค่จัดวางคนเก่งในตำแหน่งต่างๆไว้ใช้งาน และทุกคนก็มีความจงรักภักดีต่อนาง เมื่อพระนางมอบหมายให้ทำงานอะไร งานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การบริหารบ้านเมืองของพระนางวิกาจึงไม่มีปัญหาอะไร พระนางวิกาก็เหมือนกับหญิงสาวทั่วๆไป คือมีความรักสวยรักงาม ชื่นชอบในงานบ้านงานเรือน และสิ่งที่พระนางชอบใจและชอบทำมากที่สุด นั่นก็คือการร้อยมาลัยกับการจัดดอกไม้ในรูปแบบต่างๆ ในแต่ละวันในวังของพระนางนั้น จะหอมอบอวลไปด้วยดอกไม้ที่ถูกจัดวางในรูปแบบต่างๆ พระนางวิกาจึงมีนางกำนัลมากมายหลายคนเพื่อช่วยกันทำงานนี้ แต่พอนานวันเข้า นางก็รู้สึกว่าการจัดดอกไม้นั้น มันก็มีแต่รูปแบบซ้ำๆเดิมๆไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย พระนางเองก็คิดไม่ออกว่าจะจัดดอกไม้หรือร้อยพวงมาลัยให้สวยงามมากกว่านี้ได้อย่างไร ครั้นจะหันไปขอความช่วยเหลือจากนางกำนัลแต่ละคน ทุกคนก็ไม่มีจินตนาการไม่มีใครแนะนำอะไรได้เลย
พวกเจ้าช่วยข้าคิดหน่อยเถิด ดอกไม้ประดับรูปแบบซ้ำๆเดิมๆ ข้าไม่ต้องการแล้ว
แต่สุดท้ายก็ไม่มีนางกำนัลคนไหนช่วยพระนางวิกาในเรื่องนี้ได้ นางเลยประกาศรับสมัครชาวเมืองที่มีฝีมือในเรื่องนี้ และแจ้งให้ทหารออกไปป่าวประกาศให้ชาวเมืองได้รับรู้ถึงความต้องการของตัวเองณภายนอกพระราชวัง ยังมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่หมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากเมืองวิวันทกไปพอสมควร คนในหมู่บ้านแห่งนี้กำลังพบกับปัญหาบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้ นั่นก็คือพวกเขากำลังรำคาญหนุ่มกระเทยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเทียม โดยเทียมนั้นเป็นลูกชายของยายสากับตาเปี่ยม พอเกิดมาและเติบโตได้ไม่กี่ขวบ เทียมก็มีท่าทางตุ้งติ้งชอบไว้ผมยาวและชอบแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิง เมื่อโตเป็นหนุ่ม เทียมได้ประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าเขานั้นได้เปลี่ยนชื่อจากเทียมเป็นยี่สก และถ้าใครเรียกเขาว่าเทียมอีกก็จะถูกตบปาก ทุกคนเลยเรียกเขาว่ายี่สกมาตลอด แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาของชาวบ้านสักเท่าไหร่นัก เพราะปัญหาที่รบกวนพวกเขา ก็คือยี่สกนั้นเป็นคนปากมาก ปากพล่อย ปากเสีย ชอบพูดแต่เรื่องของชาวบ้าน ทำให้ญาติพ่อกับแม่และคนใกล้เคียงได้รับความเดือดร้อน ยี่สกได้สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านจนถูกขับไล่ออกมา ประจวบเหมาะกับในตอนนั้น ทหารได้ไปป่าวประกาศรับสมัครคนเข้าไปทำงานในวัง พอยี่สกรู้เรื่องราวเขาก็ดีใจ เพราะยี่สกมีความสามารถในการร้อยมาลัยและจัดตกแต่งดอกไม้ เขาเป็นคนที่เก่งกาจในเรื่องนี้เลยทีเดียว เออ พวกเอ็งไม่ต้องไล่กูดอก กูจะไปเฉิดฉายอยู่ในวัง ยี่สกหันไปตวาดใส่ชาวบ้านที่ขับใส่ไล่ส่งเขา และสะบัดก้นพร้อมกับสะพายห่อผ้าเดินนวยนาดออกไปอย่างมั่นใจ เยสากับตะเปี่ยมนั้นได้ร้องเรียกยี่สกไว้ ทั้งคู่ได้บอกกับยี่สกให้สงบปากสงบคำเมื่อเข้าไปอยู่ในวัง
เอ็งต้องระวังคำพูดนะ อย่าสร้างปัญหาอีกล่ะ
ข้ารู้ไม่ต้องบอกข้ามากมายดอก ยี่สกสะบัดก้นเดินออกไป โดยที่ยายสากับตะเปี่ยมนั้นมองตามหลังด้วยความห่วงใย เมื่อไปถึงวัง ยี่สกก็ไปรวมตัวกับชาวบ้านคนอื่นๆที่เข้ามาแข่งขัน ซึ่งทั้งหมดก็เป็นผู้หญิง คงมีแต่ยี่สกเท่านั้นที่เป็นผู้ชาย ทุกคนมองดูยี่สกเหมือนกับเป็นตัวประหลาด แต่ยี่สกก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร เขายังคงมั่นใจในตัวเองในแบบที่เป็นอยู่ และเข้าร่วมแข่งขันอย่างตั้งอกตั้งใจ จนสุดท้าย ยี่สกก็ได้รับคัดเลือกให้เข้าไปอยู่ในพระตำหนักของพระนางวิกา และมีหน้าที่ร้อยมาลัยกับจัดตกแต่งดอกไม้ในทุกๆวัน ยี่สกนั้นได้แสดงฝีมือจนเป็นที่ถูกใจพระนางวิกาอย่างมาก เขาเลยกลายเป็นคนสนิทและเป็นมือขวาของเจ้าหญิงไปในที่สุด
ยี่สก เจ้านี่เก่งจริงๆ มีจินตนาการล้นเหลือ เจ้าจัดดอกไม้ได้ไม่ซ้ำกันเลย
ยี่สกดีใจมากที่ได้รับคำชม และรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เขาเลยตั้งใจกับหน้าที่การงานของตัวเองอย่างที่สุด แม้เรื่องการงานจะไม่มีปัญหาอะไร แต่เรื่องปากของเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ยี่สกยังคงชอบนินทาว่ากล่าวและพูดเรื่องของคนอื่นไปทั่ว จนในวังรู้กิตติศัพท์ด้านนี้ของเขา เขามีปัญหากับหลายๆคนเพราะความปากเสียของเขา โดยเฉพาะกับนางกำนัลของพระนางวิกา หลายคนรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่อยากเข้าใกล้ยี่สกเลย แต่ก็ไม่มีใครกล้าบอกเรื่องนี้ให้พระนางวิการู้เพราะยี่สกนั้นเป็นคนโปรดของพระนางนั่นเอง
ข้าละเบื่อนางยี่โศกเสียเหลือเกิน ปากเสียจนข้าอยากจะตบให้เลือดสาด ใช่ นางคนเนี้ย ปากอยู่ไม่สุข ถ้าไม่ได้พูด มันคงจะจุกอกตาย
ยี่สกเองก็รู้ว่าไม่มีใครชอบใจตน แต่เขาไม่สนใจ เพราะมั่นใจในการเป็นลูกรักของพระนางวิกา ในแต่ละวัน ยี่สกก็ทำงานของตัวเองไป จนเวลาผ่านไปนานนับปี และในวันหนึ่ง จู่ๆพระนางวิกาก็ไม่สบายมาก นางมีอาการคลื่นไส้และคันตามเนื้อตัว หมอหลวงของเมืองได้ถวายการรักษาในทุกๆวัน แต่อาการก็ไม่หายขาด แถมยังมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงที่ไม่สบายนั้น พระนางวิกาได้แจ้งให้ทุกคน ปกปิดข่าวสารการไม่สบายของตน และพยายามหาทางรักษาตัว โดยในแต่ละวันจะมีเพียงนางกำนันหนึ่งคนกับหมอหลวง และมียี่สกคอยดูแลเจ้าเมืองหญิง ยี่สกนั้นรู้สึกคันปากมาก อยากจะออกไปพูดคุยเรื่องการไม่สบายของพระนางวิกาให้ใครต่อใครได้รู้ แต่เขาก็ไม่กล้าพูด เพราะพระนางวิกาได้สั่งไว้แล้ว ว่าถ้าข่าวการไม่สบายของตนนั้นถูกเผยแพร่ออกไป นางจะลงโทษผู้ที่ปล่อยข่าวด้วยโทษทัณฑ์สูงสุด ยี่สกเลยหวาดกลัว แม้ปากอยากจะพูดอยากจะคุยสักแค่ไหน แต่ก็ต้องยอมเงียบกริบ เพราะกลัวจะโดนลงโทษ
พวกเจ้าทุกคนห้ามพูดเรื่องนี้ เข้าใจหรือไม่
ขอรับกระหม่อม ที่พระนางวิกาสั่งห้าม ก็เพราะว่านางป่วยด้วยโรคประหลาด และอาการนั้นก็ลุกลามขึ้นเรื่อยๆ จนเนื้อตัวผิวพรรณที่เคยผุดผ่องสวยงาม มีแต่ตุ่มน้ำหนอง ตรงผิวที่หายแล้วก็กระดำกระด่างจนนางรับไม่ได้ และพยายามหาหมอฝีมือดีมารักษาตนเอง แต่ทั้งหมอหลวงและหมอทั่วไปที่เข้ามารักษาโรคให้ ต่างก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ จนกระทั่งมีแม่เฒ่าชาวบ้านคนหนึ่ง ได้เข้ามาพบพระนางวิกา และบอกให้พระนางวิการักษาตัวตามที่แกบอก แม่เฒ่าคนนั้นบอกให้หมอหลวงไปนำขี้เถ้ามาหนึ่งถ้วยใหญ่ และนำขี้เถ้านั้นมาผสมกับน้ำ เมื่อขี้เถ้าตกตะกอนดีแล้ว ก็ให้เอาน้ำขี้เถ้านั้นมาดื่ม จากนั้นให้นำขี้เถ้าเปียกที่ตกตะกอนในถ้วย มาทาตามเนื้อตัวและใบหน้า พระนางวิกานั้นรับไม่ได้ นางไม่อยากรักษาตัวตามที่แม่เฒ่าแนะนำ เพราะเห็นว่าขี้เถ้านั้นสกปรก แถมแม่เฒ่าเองก็ดูเหมือนเป็นคนขอทาน แต่แม่เฒ่าคนนั้นก็ได้คะยั้นคะยอ ให้พระนางวิกาทำตามที่ตนเองแนะนำ
พระองค์ทรงลองดูเถิด ภายใน7 วัน พระองค์จะหายดี
พระนางวิกาปฏิเสธเสียงแข็งและไล่แม่เฒ่าคนนั้นให้ออกไปจากวัง แต่ไม่นานหลังจากนั้น อาการป่วยของนางก็ทรุดหนัก จนหมอหลวงเองก็ช่วยรักษาอะไรไม่ได้แล้ว พระนางเลยนึกถึงยาของแม่เฒ่า และคิดจะลองใช้ดู นางเลยไล่ให้หมอหลวงออกไป และให้นางกำนันกับยี่สกคอยดูแล ยี่สกนั้นคอยนำน้ำขี้เถ้ามาให้พระนางวิกาดื่มส่วนนางกำนันก็คอยทาเนื้อตัวให้ด้วยขี้เถ้าเปียก ทั้งยี่สกและนางกำนันก็อดขำไม่ได้เพราะสภาพของพระนางวิกานั้นดูตลกอย่างที่สุด ทั้งสองคนต้องกลั้นเสียงหัวเราะไว้ตลอดเวลา และคอยทำหน้าที่จนกระทั่งครบ7 วันตามที่แม่เฒ่าบอกไว้ เมื่อครบ7 วันพระนางวิกาก็มีอาการดีขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นก็กลับมาสวยสดใส และหายจากโรคประหลาดในที่สุด นางได้สั่งยี่สกและนางกำนันไม่ให้ไปพูดบอกใคร ในเรื่องที่ตัวเองดื่มน้ำขี้เถ้าและใช้ขี้เถ้าเปียกทาเนื้อตัว เพราะนางคิดว่าตัวเองนั้นเป็นถึงเจ้าเมืองแต่ต้องมาดื่มน้ำขี้เถ้าแถมต้องมาทาเนื้อตัวด้วยขี้เถ้าเปียกอีก ถ้าใครรู้เข้าคงจะเป็นเรื่องที่น่าอายอย่างที่สุด
ถ้าข้ารู้ว่าใครพูด ข้าจะลงโทษให้หนักเชียว
นางกำนันและยี่สกรับปากพร้อมกันอย่างแข็งขัน และบอกพระนางวิกาว่าจะรักษาเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ โดยนางกำนันก็ทำได้อย่างไม่ยากลำบากอะไร ซึ่งแตกต่างกับยี่สกที่เป็นคนปากมาก ยี่สกนั้นรู้สึกอึดอัดใจอย่างที่สุดเพราะอยากจะนำเรื่องนี้ไปบอกไปพูดให้ใครต่อใครได้รับรู้ แต่ก็ไม่กล้าเพราะกลัวจะถูกลงโทษ ในวันหนึ่ง ยี่สกได้เดินไปที่หลังวังและเห็นวัวตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ ยี่สกเลยพูดให้วัวตัวนั้นฟัง ยี่สกพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งเขาสบายใจขึ้น พระนางดื่มน้ำขี้เถ้าพระนางดื่มน้ำขี้เถ้า พระนางทาขี้เถ้าพระนางทาขี้เถ้า หลายวันผ่านไป พระนางวิกาก็ได้ไปสำรวจห้องดนตรี เพราะนางต้องการให้เจ้าหน้าที่ได้ฝึกซ้อมการร้องรำทำเพลงเพื่อทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับตัวเอง เมื่อนางสำรวจเครื่องดนตรีทุกชิ้นแล้ว ก็ปรากฏว่ากลองได้ชำรุด คือหนังที่หุ้มหน้ากลองนั้นเก่ามากและขาดเป็นรูโหว่ พระนางวิกาได้สั่งให้ทหารซ่อมแซมโดยด่วน และไม่นาน กลองก็ถูกซ่อมใหม่จนเรียบร้อยและพร้อมใช้งาน พอถึงวันทำพิธี ภายในวังก็เต็มไปด้วยผู้คนที่เข้ามาร่วมอวยพรให้กับพระนางวิกา และที่ลานเมือง กองดนตรีที่มีเจ้าหน้าที่ทุกคนประจำอยู่ที่เครื่องดนตรีของตนนั้นก็จัดเตรียมพร้อมแล้ว ดอกไม้ที่ถูกจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง และยี่สกก็ทำหน้าที่คอยดูแลดอกไม้ในทุกพื้นที่ของวัง เขาแต่งตัวสวยตามแบบผู้ชายที่รักสวยรักงาม และคอยชะเง้อมองเหล่านักดนตรีผู้ชายที่นั่งเรียงรายพร้อมสำหรับการทำพิธี เมื่อพิธีได้เริ่มขึ้น นักดนตรีที่เล่นกลองที่ซ่อมแซมมาใหม่นั้น ก็บรรจงตีกลองอย่างเต็มแรง แต่เสียงกลองที่ดังกังวานนั้น กลับไม่ได้ดังเหมือนเสียงกลองทั่วไป แต่กลับมีเสียงดังขึ้นมาว่า พระนางดื่มขี้เถ้าพระนางดื่มขี้เถ้า พระนางทาขี้เถ้าพระนางทาขี้เถ้า เสียงกลองดังอยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนพระนางวิกาตะโกนสั่งให้หยุดตีและล้มเลิกงานทั้งหมด เมื่อทุกคนออกจากวังไปแล้ว พระนางก็เรียกนางกำนัลกับยี่สกเข้าไปหา โดยยี่สกเองก็ได้ยินเสียงกลองนั้นเช่นกัน และรู้สึกตกใจมากเพราะมันเป็นประโยคเดียวกับที่เขาไปพูดให้วัวตัวนั้นฟัง เมื่อพระนางวิกาถาม นางกำนัลก็ให้สัตย์สาบานว่าตนไม่ได้ไปพูดเรื่องนี้ที่ไหนเลย จากนั้นพระนางก็หันมาถามยี่สกที่กำลังนั่งหน้าซีดอยู่
เจ้าเล่าใช่ไหม จงตอบข้ามา
ข้าไม่ได้ไปพูดกับผู้ใดเลยแค่พูดกับวัวเท่านั้น พระนางวิกาได้สอบถามกับนายทหารคนที่ทำหน้าที่ซ่อมหน้ากลอง เลยได้รู้ว่าทหารใช้หนังวัวตัวนั้นมาทำกลอง เมื่อตีกลองเลยมีเสียงดังตามที่ยี่สกไปคุยด้วย พระนางวิกาโกรธยี่สกมาก จึงได้สั่งให้ทหารนำยี่สกไปประหารชีวิต